สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำ otsukemono นะคะ แตงดองญี่ปุ่นค่ะ เรามาดูส่วนประกอบกันบ้างนะคะว่ามีอะไรบ้าง แน่นอนค่ะ มีแตงญี่ปุ่น 6 ลูกนะคะ น้ำตาล 60 กรัม ขิงซอย 25 กรัม แล้วก็พริกแห้ง แช่น้ำซอย 2 เม็ดนะคะ งาขาว 2 ช้อนโต๊ะ เกลือ 2 ช้อนชา แล้วก็มีนี่เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นโอสึน้ำส้มของญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้จะเป็นสาเก ตัวนี้จะเป็นโชยุค่ะ เราจะมาดูปริมาณที่เราจะใส่กันนะคะ ก่อนอื่นเราจะผสมส่วนที่จะทำน้ำดองแตงกันก่อนนะคะ โชยุ 180 ซีซี สาเกที่ใช้ทำอาหารนะคะ 180 ซีซี แล้วก็มีโอสึใส่ไป 100 ซีซีนะคะ ใส่น้ำตาล 60 กรัม ต่อไปเราจะมาทำแตงกันก่อนค่ะ ให้เขาคลายน้ำออก โดยการที่แตง 6 ลูกใส่เกลือลงไป 2 ช้อนชา เพื่อทำให้เขาคลายน้ำออกมา คลุกไว้ พอคลุกเข้ากันแล้ว พักเขาไว้ประมาณ 30 นาที แล้วเรามาดูกันต่อไปค่ะว่า 30 นาที ต่อจากนี้เราจะมาทำอะไรบ้าง เกลือเอาไว้เมื่อกี้ค่ะ มันก็ได้ที่แล้ว ตอนนี้ครบ 30 นาทีแล้ว เราจะมาบีบเอาน้ำออก พยายามบีบเอาน้ำออกให้ได้เยอะที่สุดนะคะ นี่เห็นไหมคะ น้ำมันออกจากการที่เราใส่เกลือลงไปเมื่อกี้ เห็นไหมคะ ค่ะ แล้วเราก็จะบีบเอาน้ำให้มันออกจนหมด จะเอาไปใส่ในน้ำดองที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ เพื่อให้น้ำดองเนี่ยมันซึมลงไปในแตง เพื่อให้มันได้รสชาติที่กลมกล่อม อย่างที่เราต้องการ พยายามเอาน้ำออกให้หมด แล้วก็มาซับน้ำออกอีกทีหนึ่งด้วยผ้าขาวบาง ผ้าขนหนูก็ได้ค่ะ ผ้าอะไรที่มันสามารถซับน้ำได้ ค่ะ แล้วเราก็บีบน้ำออกจากแตงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเอามาใส่ที่เราเตรียมไว้ โอเค ได้ที่แล้วค่ะ เรารอให้แตงเนี่ยหายร้อนแล้ว ก็จะได้ที่ลักษณะนี้นะคะ เห็นไหม มีความกรอบอยู่ แล้วเราก็เอาน้ำดองเขาเนี่ยที่เราต้ม เราตักแตงนี้ขึ้นมาเสร็จเคี่ยวต่อ 3 นาทีก็รอให้เย็น แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ใส่ขิงซอยค่ะ ขิงซอยเนี่ยจะเป็นขิงอ่อนนะคะ ขิงอ่อนที่ไม่ปอกเปลือก เราจะให้มันมีกลิ่นของขิง แล้วก็พริกแห้งก็แช่น้ำนิดนึง เพื่อซอย จะซอยได้ง่ายนะคะ แล้วก็ควักเม็ดออกนิดนึงก็ดีค่ะ แล้วก็ใส่ไป แล้วก็ใส่งาขาวลงไปค่ะ จะได้ความหอมของงา แล้วก็ความหอมของขิง แอบมีรสเผ็ดนิดๆ คนเขาให้เข้ากันนิดนึงนะคะ นี่ เป็นไงได้ที่แล้ว ที่ของการทำแตงญี่ปุ่นดองนะคะ คือ ล้างแล้วก็หั่นให้ประมาณสัก 1 เซนนะคะ เสร็จแล้ว แล้วเราก็มาแรปกัน